สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินประจำเดือนมีนาคมค่ะสำหรับชาวลัคนาธนูหรือราศีธนูนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายนถึง 20 ธันวาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีธนูก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะจ๊ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างก็ลองไปคลิกตามดูเนาะซึ่งช่องของนาราจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ การอ่านดวงของช่องนารานะคะจะเป็นการอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนขึ้นคลิปแรกแล้วเดี๋ยวจะอ่าน แล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกทีเนาะต้องบอกว่าดวงเดือนธันวาเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะช่วง period มันค่อนข้างสั้นเนาะเนื่องจากว่าการย้ายของดาวอาทิตย์จะค่อนข้างเร็วนะคะซึ่งเดือนนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษก็คือวันที่ 20 มีนาคมนะคะก็จะเป็น season ของดวงเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นนาราจะไปเน้นเดือนเมษายนซะมากกว่าเนาะมีนาคมก็จะเอาคร่าวๆให้นะคะ ชาวลัคนาธนูราศีธนูจริงๆแล้วเนี่ยเดือนที่แล้วก็จะไปโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารเนาะแต่ว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่คุณพักนะคะใช้เวลากับคนในครอบครัวซะมากกว่านะคะอาจจะไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวนะคะวางแผนครอบครัวนะคะหรือเป็นในลักษณะที่นะคะ ได้กลับมาดูแลใส่ใจคนในครอบครัวมากขึ้นก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่มาจากงานประจำอยู่แล้วหรือว่าเป็นในลักษณะที่นะคะจะต้องนำเงินนะคะไปดูแลคนในครอบครัวก็ได้นะคะสำหรับบางคนเนาะส่วนในเรื่องของการงานนะคะการงานก็จะมาจากการเจรจาติดต่อสื่อสารนั่นแหละนะคะมันมีผลพวงมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของครอบครัวคุณซะมากกว่าเนาะอาจจะเป็นเวลาที่อาจจะลาพักร้อนหรือ take vacation นะคะมาใช้เวลาดูแลคนในครอบครัวซะมากกว่าหรือเป็นเวลาที่คุณนะคะ วางแผนในการท่องเที่ยวกับคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือวางแผนครอบครัวหรือวางแผนอนาคตของตัวคุณเองก็ได้หรือบางคนวางแผนซื้อบ้านนะคะวางแผนกู้เงินซื้อบ้านหรือวางแผนขยับขยายต่อเติมบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะทีนี้เดี๋ยวจริงๆแล้วดาวอังคารเนี่ยมันย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนแล้วนะคะซึ่งจะเป็นเรือนที่1 2 3 4 5 6 เดือนที่ 7 ของคุณนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักซะมากกว่าหรือการที่คุณจะไปลงทุนหรือเซ็นสัญญาเป็นหุ้นส่วนกับใครอันนี้อย่าใช้อารมณ์เนาะอาจจะมีเรื่องทำให้คุณแบบค่อนข้างที่จะหงุดหงิดใจนะคะหรือ เรียกได้ว่ามันจะมีสภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็อยากจะให้นะคะใจเย็นๆนะคะ ควบคุมอารมณ์นิดนึง โดยเฉพาะกับคนรักนะจ๊ะที่รัก จะเป็นจังหวะเวลาที่ตอนนี้รู้สึกยังไงก็จะพูดแบบพูดค่อนข้างตรงนะคะ อารมณ์มีความรู้สึกแบบไม่ปกติธนูเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ เป็นคนที่มองอะไรโลกสวย แต่ถ้าดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยเวลาพูดจาอะไรจะค่อนข้างจริงจัง ดูแข็งๆ ดูตรงๆ ดูแรงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยนะ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมดวงเนาะ ยูเรนัสยังอยู่ในเรือนการงาน บางคนอาจทำงานจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ ปรับเปลี่ยนโยกย้าย ปุบปับฉับพลันกระทันหันต้องเดินทางอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเจอลักษณะแบบต้องออกจากงานกระทันหัน หรือเราออกจากงานกระทันหันอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเวลาที่ ก็เลยมีเวลามาใช้อยู่กับคนในบ้านก็ได้เนาะมันเป็นจังหวะเวลานี้ ถ้าถามว่าหนูจะ หรือผมจะได้งานใหม่ไหมครับ ยังไงชาวลัคนาธนูราศีธนูว่างงานไม่นานหรอกนะคะ เดี๋ยวคุณก็ได้งานใหม่เข้ามาเนาะสำหรับหลายๆคนนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมของดวงตามหลักโหราศาสตร์นาราอ่านให้คร่าวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ประกอบกันนะคะ ในเดือน มีนาคมนี้นะคะ ในเรื่องของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร เนี่ยเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำโดนออกจากงานแบบกระทันหัน เนี่ยเห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเลย หรือคุณเองก็ได้นะตัดสินใจลาออกจากงานแบบกระทันหันนะคะ เห็นไหมใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัว การได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะบางคนอย่างที่นาราบอกแหละว่าชาวลัคนาธนูราศีธนู ว่างงานได้ไม่นาน นะคะ ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่เดอะเดทมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณนะคะชาวลัคนาธนูราศีธนู จบไปแบบปุบปับกระทันหันเป็น transformation บางสิ่งบางอย่างจบแบบที่คุณก็ไม่อยากให้จบนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะที่อาจจะตัดสินใจลาออกจากงานกระทันหันเพราะว่ามีความรู้สึกว่าทนอยู่กับการทำงานที่ไม่ใช่นะคะมีความรู้สึกกดดันนะคะรู้สึกว่ารายได้มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะเป็นสภาวะที่บางทีต้องระวังเนาะเราอาจจะมีอารมณ์ที่แบบค่อนข้างเอาแต่ใจหรือตัดสินใจอะไรที่มีความแบบไม่ได้คิดให้รอบคอบนะคะสำหรับใครบางคนที่กำลังคิดที่จะลาออกอันเนี้ยนะคะก็อยากจะให้ใจเย็นๆนะคะที่ผ่านมามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหันอาจจะต้องไปเสียเงินกับคนในบ้านนะคะอาจจะต้องเสียเงินจากการที่แบบมีของใช้ในบ้านพังหรือซ่อมรถทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันกระทันหันที่เราจะต้องจ่ายไปหรือบางคนเป็นสภาวะที่นะคะดู ถูกนะคะให้ออกจากงานแบบกระทันหันหรือเป็นสภาวะที่เราออกจากงานกระทันหันมันมีบางสิ่งบางอย่างจบไปแบบปุบปับฉับพลันเหมือนกันในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะบางคนนะคะได้เริ่มต้นงานใหม่แล้วออกจากงานปุ๊บก็ได้งานใหม่ทันทีนะคะอันนี้เป็นสภาวะแบบนี้แต่ณปัจจุบันของคุณก็ยังมีอารมณ์มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่จบยังไม่เคลียร์มันเหมือนกับว่ามีเซนส์ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรจะต้องเกิดขึ้นอีกที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องบอกว่า The Death เป็นสัญลักษณ์ของดาวพลูโตเป็นราศีพิจิกแล้วก็มีสัญเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสัญลักษณ์นะคะหมายความว่ามันเป็น transformation มันถึงคราวที่มันจะต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะมันถึง season ของชีวิตของเราแต่คุณไม่ต้องกังวลนะมีไพ่ The Empress ขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีคนที่มีลักษณะที่เป็น The Empress คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support คุณอยู่นะคะหรือเป็นลักษณะตัวคุณเองนั่นแหละถึงแม้ว่าการงานมันจะออกจากฉับพลันกระทันหันแต่คุณก็สำรองเงินไว้พอตัวเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรแต่ว่าคุณก็มีความเครียดเนื่องจากว่าชาวธนูไม่ชอบอยู่เฉยๆชอบเดินทางชอบพบปะผู้คนชอบ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆอ่ะมันก็อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างเนาะกังวลใจนะคะจากที่เคยทำงานก็ไม่ได้ทำนะคะจากที่เคยได้เงินเหมือนเดิมก็ไม่ได้อาจจะเป็นสภาวะตึงเครียดแบบนั้นก็ได้ไพ่5เหรียญขึ้นมาหมายความว่าในเรื่องของการใช้จ่ายตอนนี้ชาวลัคนาธนูราศีธนูอาจจะใช้จ่ายเป็นมือระวิงเลยนะคะอาจจะต้องไปใช้จ่ายซื้อของเข้าบ้านนะคะดูแลคนในบ้านเนี่ยต้องระวังสภาวะเงินหมุนไม่คล่องเหมือนกันเนาะลัคนาธนูราศีธนูเนี่ยมันมีการเกี่ยวข้องกับอาจจะหมดเงินไปกับเดินทางท่องเที่ยวไปกับครอบครัวก็ได้นะคะอาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการกินเยอะนะช่วงนี้อาจจะแบบมีความสุข happy ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะตื่นสายกินเยอะอันนี้ระวังเรื่องน้ำหนักด้วยนะคะสำหรับบางคนถ้าใครไม่อยากมีน้องนะคะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะเป็นสภาวะที่นะคะ ก็มีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ได้สำหรับบางคนเนาะแต่ถ้าใครรอคอยการตั้งครรภ์ยังไงก็มีการกำเนิดเกิดใหม่แน่นอนนะคะนี่มีไพ่การเกิดถึง2อย่างถึง2ใบนะใครที่รอคอยการตั้งครรภ์ยังไงนะเราก็จะได้ข่าวดีนะจ๊ะมีไพ่เด็กขึ้นมาด้วยเห็นไหม ตำแหน่งอนาคตไปเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเห็นไหม10ถ้วยนะการได้ใช้เวลาอยู่กับคนในบ้านนะคะมี King of Swords ขึ้นมาบางทีเรามัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดกับคนในบ้านหรือคนรักนิดนึงเนาะบางทีเราจะแสดงออกความก้าวร้าวออกไปบางทีเราก็ไม่รู้ตัวหรอกนะคะก็อยากจะให้ใจเย็นๆถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะถามว่ามันจะดีไหมบางคนได้ถึงออกจากงานแต่ก็ยังมีงานอดิเรกให้ทำอยู่นะมีช่องทางอื่นทำมาหากินนะคะซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะหรือถ้าบอกว่าเอ้ยถ้าเรายังไม่มีงานเนี่ยจะมีงานใหม่เข้ามาไหมไพ่3เหรียญขึ้นมาเดี๋ยวก็มีคน offer งานมาให้นะคะได้สัมภาษณ์งานแน่นอนยังไงก็ว่างงานได้ไม่นานนะคะแต่ไพ่จบยังเป็นไพ่9ดาบหมายความว่าคุณยังมีสภาวะเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่นะคะวิตกกังวลจะบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาก็ให้ผ่านแล้วให้มันผ่านไปเนาะเพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะมันถึงเวลาอะไรที่มันต้องเปลี่ยนมันต้องเริ่มต้นใหม่เราก็ต้องยอมรับเนาะมันเป็นสถานการณ์ที่บางทีเราก็ควบคุมและ control มันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันไหลไปแล้วเราวางแผนอนาคตตั้งรับนะคะ ชีวิตเราในอนาคตจะดีกว่าไปจมปักกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วแล้วอยู่ในอดีตนะจ๊ะทีนี้เรามาดูนะคะ บทสรุปให้นะคะในเรื่องของการงาน3ใบนะคะแล้วก็การเงิน3ใบ บางคนหมดเงินไปกับคนในบ้านที่มีลักษณะเป็นเด็กก็ได้นะ จะนำมาซึ่งการต้องใช้จ่ายอาจจะเป็นลูกนะคะต้องจ่ายค่าเทอมต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับบางคนหมดเงินไปกับที่บ้านซะมากกว่า นะจ๊ะ การงานคุณได้ไพ่ The Magicians 5 ดาบ แล้วก็7ถ้วยนะคะ คุณจะมีงานนะคะมา offer คุณแน่นอนแหละมากกว่า1งานนะคะแล้วให้ระวังนะคะถ้าใครที่ยังไม่ออกจากงานระวังในเรื่องของการมีอีโก้นะคะการมีปากเสียงนะคะการใช้คำพูดทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะแต่ The Magician ขึ้นมาเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะคะคุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วทำอะไรที่รู้สึกว่าไม่ถนัดคุณก็สามารถทำได้นะคะผ่านมันไปได้ด้วยดีอยู่แล้วเพราะว่าคุณมีทั้งถ้วยเหรียญคทาดาบนะคะคุณจะสามารถจัดการปัญหานั้นเหล่านั้นได้หรือเป็นสภาวะที่ปัญหาประเดประดังเข้ามาคุณก็หาวิธีการจัดการแก้ไขอยู่ซึ่งคุณจะสามารถแก้ไขมันได้นะคะหรือถ้าใครนะคะที่รอคอยงานอยู่จะมีงานมา offer คุณแล้วก็มีมากกว่า1งานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกดูให้ดีๆนะว่างานไหนที่คุณมี sense ว่าเอ๊ะมันน่าจะใช่เพราะว่าคำว่า7ถ้วยหมายความว่ามันมีทั้งถ้วยที่ดีและถ้วยที่ไม่ดีบางทีเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะให้เชื่อใน sense ของตัวเองนะคะว่างานแบบนี้มันพอไหวการ offer อ่านสัญญาดีๆเนาะไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอันนี้มันน่าจะ work หรือไม่ work ก็ศึกษาข้อมูลประวัติบริษัทนิดนึงเนาะก่อนตัดสินใจที่จะเลือกงานไหนนะคะที่รักอันนี้เป็นเรื่องของการงานต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเรามาดูการเงินกัน การเงินนะคะได้มีการลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะได้รับ offer นะคะมีการนะคะวางแผนที่จะสร้างธุรกิจก็ได้สำหรับบางคนจะมาจากการที่คุณนะคะทำธุรกิจส่วนตัวหรือการเอาเงินไปลงทุนนะคะเล่นหุ้นเทรดหุ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับบางคน มาจากการที่มาจากงานอดิเรกก็ได้ มีไพ่8ถ้วยเข้ามานะคะเป็นสภาวะที่ออกไปตามหานะคะ passion นะคะหรือการลงทุนอื่นๆหรือช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมนะคะบางคนมีสภาวะเดินทางก็ได้นะต้องเดินทางถึงจะได้เงินนะบางคนเป็นสภาวะแบบนี้ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมในเรื่องของการทำงานเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการใช้เงินนะคะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วปลดปล่อยนะคะปล่อยวางอดีตที่ผ่านมาไปนะก็เริ่มต้นใหม่เนาะสำหรับบางคนที่ใครที่ผิดพลาดไปในเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปนะคะมีไพ่ การได้รับโอกาสนะคะ การได้มีคนหยิบยื่นโอกาสทางด้านการเงินมาให้ การได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆ และเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ มี new beginning การได้รับโอกาสแน่นอนเห็นไหมนะคะ การเงินน่าจะมาจากการได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา ซึ่งมีไพ่โอกาสมาถึง 2 อันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ ในเรื่องของการเงิน ถึงตอนนี้การเงินอาจจะดูแบบไม่ออกดอกออกผลมากมาย แต่ในอนาคตมันมาแน่ๆนะคะ ใจเย็นๆเนาะ จุดเริ่มต้นมาแล้วนะคะ บางทีซีซั่นเดิมที่มันจบไปแล้วให้มันจบไป เพราะว่าจุดเริ่มต้นใหม่มันกำลังมาแล้ว ก็อยากจะให้ใจเย็นๆและเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวลัคนาธนูราศีธนูเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตให้ใหม่แบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนเมษายนนะคะ พบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ